ครับสวัสดีครับผมธีรพงษ์วงศ์ประเสริฐผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรีกิจกรรมนี้เป็นโครงการที่เป็นนโยบายของสอสในการบ่มเพาะนักเรียนและเป็นโอกาสที่ดีว่าเนื่องจากว่าโลกยุคใหม่ต้องใช้ TikTok ฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้ร่วมกับบริษัท ซี ที ที ที่ให้โอกาสกับเด็กก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ดี ทีมงานของบริษัท ซี ที ที เนี่ยมีองค์ความรู้การจัดการเรื่องของการตลาดมีการจัดการเรื่องของ TikTok แล้วก็ส่งเสริมและอีกทั้ง support ให้กับเด็กนักเรียนติดตามแล้วก็ประเมินในสิ่งที่ตัวเองได้ให้ความรู้และให้โอกาสกับเด็ก ภาพรวมวันที่มาจัดรายการผมรู้สึก happy เราเห็นคณะทีมงานแล้วก็เด็กนักเรียนนักเรียนก็รู้สึกว่า happy ได้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการทำ TikTok ในเรื่องของการจัดทำสินค้าในเรื่องของรูปแบบที่การนำเสนอซึ่งเด็กๆไม่เคยได้เรียนรู้แต่เด็กได้เรียนรู้โดยในองค์รวมแล้วผมรู้สึกดีใจนะครับภูมิใจ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์กัลยาชูติวัฒน์ค่ะสอนอยู่แผนกวิชาวิจิตรศิลป์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อศินีนาถกิตติกูล สอนแผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรีค่ะ
ค่ะครูอ้อครูสุวารียิ่งนอกค่ะก็เป็นครูการตลาดนะคะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะส่งเสริมในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ความสามัคคี
โครงการนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะถ้าถามในตัวของครูเองเนี่ยนะคะครูก็เห็นว่าพวกพี่ๆเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีการเตรียมในเรื่องของอุปกรณ์เป็นอย่างดีส่วนในเรื่องของเด็กเนี่ยเราสังเกตได้ชัดอยู่แล้วเนาะว่าเด็กเนี่ยเขาให้ความกระตือรือร้นที่อยากจะมาร่วมโครงการแล้วตอนเวลาเขาร่วมโครงการเนี่ยเขาก็มีความสนุกสนานกับโครงการค่ะ
พี่ๆอย่างแรกเลยนะคะมีความเป็นกันเองมีความรู้สึกว่าทุกคนมีบุคลิกที่ไม่ห่างจากน้องๆเลยจะมีความเป็นกันเองแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ค่ะเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะแนะนำสิ่งใหม่ๆให้กับน้องๆแล้วก็สิ่งใหม่ๆเหล่านั้นก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็คิดว่าเหมาะสมกับวัยของน้องๆมากเลยค่ะ
ก็อยากให้เด็กที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ เอาความรู้ที่พี่ๆให้เนี่ยเอาไปต่อยอดนะคะ เพื่ออนาคตของตัวเองด้วย เพราะว่าตอนนี้สื่อโซเชียลเนี่ยสำคัญมาก เอาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรเป็นประโยชน์มากค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าพวกเราชาวอาชีวะเนี่ยได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกพี่เยอะนะคะแล้วก็อย่างครูหลายหลายท่านเนี่ยก็อาจจะนำในเรื่องของเทคนิควิธีการเนี่ยเอาไปใช้ในเรื่องของการสอนได้พี่ๆหลายๆคนหรือว่า ทีมงานหลายๆคนของอาชีวะเนี่ยก็เอาไปใช้ในวิธีการในการปฏิบัติงานหรือว่าในในการใช้ชีวิตจริงได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟิล์มนะคะ เป็น head กลุ่มของทีมปูหนีบค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อซีนะคะ เป็น head กลุ่มของกลุ่มปลาดาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลี่หยานะคะ เป็นกลุ่มฉลามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมเป็น head ของกลุ่มปาโลมาค่ะ
ก็ฝากถึงทีมอื่นๆนะคะ เจอปูหนีบจี๊ดแน่นอนค่ะ
ที่ทีมเราชื่อฉลามเพราะว่าทีมเราเป็นทีมที่แข็งแกร่งค่ะ เป็นเจ้ามหาสมุทรสามารถข่มทีมอื่นได้ด้วยค่ะ
อย่าหวั่นใจไปนะคะ เพราะว่าทีมปลาดาวของเรามันมันแน่อยู่ละ
ก็ฝากถึงทีมอื่นๆนะคะ เพราะว่าน้องๆทีมหนูเนี่ยเขาเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวคลอดบุตรกันอยู่ละ
น้องๆในทีมน่ารักมากค่ะ ให้ความร่วมมือดีมาก รู้สึก enjoy กับสิ่งที่พี่บอกพี่พูดทุกอย่างเลยค่ะ
น้องๆในทีมน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักทุกคนทุกคนให้ความร่วมมือดีมากเลย ทุกคนแบบ support กันเต็มที่เวอร์ดีมากค่ะ
อ่ะน้องมาฟังเพลงดูนะ แบบมันแนวๆนี้
น้องๆในทีมของฉลามแล้วนะคะ มีความน่ารักกันมากเลย แล้วก็ให้ความร่วมมือกันเป็นกันเองกันมากๆด้วยค่ะ
ก็หนูรู้สึกว่าน้องๆน่ารักกันมาก ตอนแรกที่เรากำลังจะไปนะคะ หนูคิดว่าน้องอาจจะให้ความร่วมมือกับเรามากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอไปถึงจริงๆอ่ะน้องให้ความร่วมมือมาก enjoy กันสุดๆ หนูรู้สึกภูมิใจจริงๆค่ะกับงานนี้
สวัสดีครับ ชื่อนโมครับ จากกลุ่มปลาดาว ทีมผมไม่ใช่ธรรมดานะครับ ทีมผมเรียวชัดเจนครับ
ชื่อเนยค่ะ มาจากทีมปูหนีบค่ะ มีเท่าไหร่ก็งัดออกมาให้หมด พวกเรามาเหนือเราเต็มที่เราพร้อมสู้ค่ะ
ทีมอื่นเหรอคะ ก็ไม่สามารถเอาทีมโลมาลงได้ค่ะ มีแต่ลิฟต์เท่านั้นที่เอาลงค่ะ
สำหรับกลุ่มฉลามนะครับระวังตัวไว้ให้ดีนะครับ ฉลามงับคุณแน่ครับ
เอ่ย เออขอบคุณโอเค
ก็กิจกรรมทั้งวันนะคะ ก็มีหลายกิจกรรมค่ะ มีทั้งสันทนาการ แล้วก็เราก็มีเกมกระซิบส่งสารด้วย
เดี๋ยวพี่จะให้คนข้างหน้าอ่านประโยคนี้ แล้วน้องก็กระซิบต่อไปโอเคไหม
อ้าวคนที่สองคนที่สอง ยี่สิบสี่ยี่สิบสาม
ตุ้มกับตั้มติดตะกร้า TikTok แต่ตั้มขายไม่
ขายไม่โอเคได้แค่นี้ปรบมือค่ะปรบมือ
ปรบมือให้คุณก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อพันธ์นะคะ จากทีมปาดาวค่ะเออชอบเป็นตรงที่ให้กระซิบบอกคำกันมั้งคะ ดูวุ่นวายดีค่ะ
ก็ตั้งแต่เริ่มใช่ไหมคะ ก็จะเป็นน้องๆก็จะได้ความรู้จากวิทยากรใช่ไหมคะทีนี้น้องๆได้ความรู้เสร็จหนูก็จะเป็นคน entertain น้อง ก็คิดว่าชอบกิจกรรมนันทนาการสันทนาการด้วย เพราะมันเป็นการทำให้น้องน้องๆทุกคนได้มีแบบว่าได้ทำการแบบว่าละลายพฤติกรรม ได้รู้จักกันมากขึ้น รวมถึงกับพี่ๆ head กลุ่มของตัวเองด้วยอะค่ะของแต่ละทีมค่ะ
สองสามเริ่มค่ะ ยังดีนะลูก
ส่วนใหญ่แล้วนะคะของทีมปูหนีบนะคะ ก็จะเป็นให้น้องๆเป็นคนคิดไอเดียเองเลยค่ะ แบบว่าพี่ที่เป็น head อย่างอาหนูใช่ไหมคะก็จะเป็นการให้คำแนะนำน้องๆเฉยๆว่าแบบคลิปมันควรจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ไหมยังไงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สองร้อยค่ะ
อุ้ยแบตหมด
อ้าวมา
แต่ส่วนใหญ่ก็คืออ่ะความคิดน้องๆค่ะ
คอนเซปต์ของทีมปลาดาวนะคะ ก็คือจะให้น้องๆเป็นคนคิดเองมากกว่าค่ะ จะแบบไม่ได้ไปตีกรอบอะไรให้น้องๆขนาดนั้นนะคะ
เกี่ยวกับพัดลมอวกาศค่ะ มันสามารถปรับได้สามระดับค่ะ
จะมีคนสองคนแบบว่ากำลังบ่นว่าอุ้ยร้อนจังเลยวันนี้ร้อนจัง
คอนเซปต์ในการทำคลิปของหนูก็คือแบบว่าให้น้องๆช่วยกันคิดน้องๆก็บอกหนูว่าแบบเหมือนเขาอยากให้เห็นสถานการณ์จริงๆ เพราะว่าอากาศร้อนๆอ่ะคนก็จะบ่นใช่ไหมคะว่าอากาศร้อนก็เลยอยากแบบอยากได้ความเย็น แต่ว่าไม่อยากพัดให้เมื่อยมือก็เลยแบบ tie-in เข้ามาว่าพัดลมนักบินอวกาศสีอะไรเงี้ยแค่ห้อยคอก็เย็นสบายได้ไม่ต้องพัดให้เมื่อยมือ
ทีมฉลามคอนเซ็ปต์ในการทำคลิปก็คือสภาพอากาศนะคะเออน้องๆใช้ความเร็ว ความเร็วที่นี่ก็คือความจริงค่ะ ความจริงก็คืออ่าให้เห็นถึงว่าน้องเขาเขาทำกันมาแบบอ่าดูตามสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะจึงได้คิดคอนเซ็ปต์นี้ขึ้นมา
ขายของ ซื้อของ จ่ายตังค์ สแกน แบตหมด กดดัน
เพราะว่าแบงค์ขนาดเล็กพกพาง่ายใช้ได้ทั้ง iOS และ Android จิ้มได้เลยที่ตะกร้า
มาแบบขายขำอะค่ะ คือไม่เน้นสวย คือแบบพร้อมขายตลกตลอดค่ะ
เมื่อคืนน่ะคือนอนยังไงก็นอนไม่หลับเว้ยแบบคือไม่มันคือคือมันไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวประเทศไทยตอนนี้คือมันร้อนต่างหากแบบ
นี่ลองใช้พัดลมไอน้ำนี่ไหม
คือคือมันเป็นพัดลมไอน้ำเลยเหรอ
ใช่พัดลมนี้ก็จะมีสามระดับเลยนะแล้วตรงนี้ก็สามารถพ่นไอน้ำออกมาได้ด้วย
มึงน่าลองใช้ดีนะ
ตูนสายแล้วตูน แล้วแต่ อ้าวยังไม่ตื่นอีกเหรอตูน
พี่กี่โมงแล้วอ่ะ
โอ้โหสายแล้วเนี่ยทำไมหลับขนาดนี้ล่ะ
เฮ้ยนี่ไงพัดลมที่เพื่อนเอามาให้อ่ะคือมันใช้ดีมากเลย
ดีเกินไปแล้ว
ดีจริงๆไม่เชื่อลองคืนนี้ต้องลองไปใช้เมื่อกี้แบบเมื่อคืนใช้แบบคือนอนแบบอากาศดีมากนะ
พัดลมอันนี้เหรอ
ใช่มันคือพัดลมไอน้ำ
อ๋อโอเค งั้นเรายืมไปใช้แล้วกัน
มันเป็นเกี่ยวกับพัดลมไอน้ำมันจะเป็นประมาณว่าอากาศร้อนมากก็เลยต้องมีตัวช่วยแบบเป็น option เป็นพัดลมไอน้ำอย่างเงี้ยมาให้สดชื่นขึ้น
ก็ทีมหนูก็เรียวมากเลยค่ะ แล้วก็สมจริงเราแสดงถึงว่าของเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช้งานยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่อนข้างจะจริงจังเพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะเห็นว่ามันตอบโจทย์เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอเมื่อไรห้องจะเปิดเนี่ยร้อนก็ร้อนแล้วดูอากาศตอนนี้ดิเนี่ย
โอ๊ยฝุ่นอยู่นั่นแหละเอาไปพัดก่อนไป
โอ้โหแล้วอากาศร้อนขนาดเนี้ยใครมันจะอยากไปยืนพัดพัดก็เมื่อยแล้วมันก็ร้อนมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเอมไปเลย
อุ้ยเธอยืนทำอะไรกันหรอ
ก็รอเข้าห้องดีพี่แพรวห้องล็อกเนี่ยแล้วดูอากาศดิร้อนก็ร้อนใครจะมายืนพัดเมื่อยจะตาย
ทำไมไม่ซื้อพัดลมกันนี้กันล่ะเนี่ยพัดลมนักบินอวกาศสะดวกพกพาง่ายนะไม่ต้องถือเหมือนพัดหรอกเนี่ยราคาไม่แพงด้วยมีหลายสีปรับได้สามขนาดแรงมากเลยที่จะบอกให้
จริงเหรอพี่แพรว
ใช่
หนูจะซื้อที่ไหนแล้วแพงหรือเปล่าสั่งมารอนานปะเนี่ยของปลอมปะเนี่ย
ของแท้รอไม่นานรอแป๊บเดียวนี่เลยจิ้มที่ตะกร้านี่เลยมีหลายสีนะจะบอกให้
อ่ะขณะนี้นะกรรมการได้รวมผลคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ ทีมทีมไหนคะ ทีมปูนีค่ะ
ผลออกมาได้ที่สองค่ะใช่เอ่อก็ สุดยอดแล้ว
รางวัลที่หนึ่งของวันนี้ได้แก่ ทีมไหนเอ่ย ทีม โลมาค่ะ
ตอนแรกรู้สึกงงๆค่ะว่าชนะได้ไงแต่ว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ
ก็เพราะว่าเป็นความสามัคคีในทีมค่ะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆด้วย
เราได้ที่สามค่ะ ไม่เสียใจค่ะน้องๆทำดีมากแล้ว
กลุ่มฉลามเราได้ที่สี่นะคะถึงแม้ได้ที่สี่เราก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าทุกกลุ่มของเราคะแนนห่างกันแค่ศูนย์จุดเท่านั้น
หลังจากวันนี้ไปนะลูกหนูจะไปเป็น TikToker หรือว่าจะเป็น creator เป็น seller ก็ลองนำความรู้ที่ได้รับไปวันนี้นะ ไปลอง adapt ใช้กับชีวิตตัวเองดูนะคะ
ฝากขอบคุณพี่ๆทีมงานมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้ได้ทั้งความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการเลือกบริษัทในการนำสินค้าเข้ามาเทคนิคในการรู้จักตัวเองแล้วก็ในอนาคตจะทำอาชีพอะไรครับ
ชอบเทรนทำช่องค่ะแบบว่าการทำช่องของตัวเองเพราะว่าหนูส่วนตัวก็มี ไอ จี ของตัวเองแล้วก็ อยากสร้างตัวตนอยู่ในนั้นค่ะก็ได้รู้ว่าทำพลาดอะไรไปบ้าง
ชอบการที่พี่ๆให้ลองถ่ายคลิปแล้วปฏิบัติจริงเหมือนการที่เราได้แบบวันหนึ่งหนูอยากจะทำช่องบ้างทำการขายของตรงนี้บ้างแล้วเหมือนว่าพี่ให้หนูทำเนี่ยหนูก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ใช้ต่อไปอีกค่ะตรงนี้ชอบมากเลยค่ะ
ก็วันนี้นะคะได้ความรู้ไปเยอะมากๆเลยค่ะแบบได้ทั้งเรื่องการซื้อสินค้าจากจีนนะคะแบบซื้อยังไงให้ตามเทรนด์ซื้อยังไงให้ดีให้ถูก
ผมว่าสนุกดีนะมันได้ความรู้หลายๆอย่างที่เราไม่เคยได้เลยกับวิชาที่เราเรียนมันเป็นวิชาแบบนอกตารางจริงๆ
ครับสำหรับผมก็สนุกมากๆแล้วก็เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับได้ความรู้ใหม่ๆจากพี่ๆวิทยากรครับแล้วก็เพื่อนๆที่ได้ทำงานด้วยกันบางครั้งเนี่ยครับเป็นเพื่อนๆต่างสาขาได้มารวมกลุ่มทำงานได้มาถ่ายคลิปอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากๆเลยครับ
ก็จะเป็นแอปจีนค่ะด้วยการแบบว่าพวกพี่เขาแนะนำว่าสั่งยังไงอะไรยังไง แล้วก็จะเป็นพวกแอป TikTok ว่าเอามาใช้ประยุกต์ไปประจำวันว่าเออขายสินค้าประมาณนี้แปะตะกร้าเราสามารถมีรายได้ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณพี่ๆนะคะที่แบบว่ามาให้ความรู้กับพวกเรา ขอบคุณค่ะ
ก็ได้รู้เกี่ยวกับเทคนิคการเลือกซื้อสินค้าจากจีนนะคะได้เทคนิคหลายๆอย่างเลยค่ะเกี่ยวกับการขายใน TikTok ด้วยค่ะ
ชอบฟังค่ะที่พี่ๆวิทยากรพูดค่ะก็ได้ความรู้ใหม่ๆค่ะที่ไม่เคยได้ในห้องเรียนก็จากพี่ๆที่มีประสบการณ์ทำงานตรงค่ะก็รู้สึกว่าน่าจะนำไปปรับใช้ได้เยอะเลยค่ะ
น้องๆในกลุ่มล่ะคะน้องๆน่ารักมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะไปหาใหม่นะคะ
ก็โลมานะคะเป็นสัตว์ที่น่ารักขี้เล่นทะเลนแล้วก็รักใคร่กลมเกลียวกันอยู่ด้วยกันเป็นฝูงก็เปรียบเหมือนแบบว่าน้องๆที่ให้ความร่วมมือกับพี่เป็นอย่างดีค่ะ
เราพี่ดีใจมากที่น้องๆ happy กับกิจกรรมที่พวกพี่ตั้งใจเตรียมมาให้นะคะแล้วก็หวังว่าครั้งหน้าจะจะได้เจอกันอีกค่ะ
น้องๆในทีมของของพี่นะคะในส่วนของทีมฉลามพี่รู้ว่าน้องๆเก่งที่สุดแล้วก็น้องทำเต็มที่ได้ที่สุดแล้วน้องพี่ก็รู้สึกว่าพี่ภูมิใจกับน้องๆที่สุดด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อภัทรวาณีภักดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อโมค่ะ เป็นวิทยากรหัวข้อการค้นหาตัวเองและอาชีพที่เหมาะสมค่ะ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่า ถ้าอย่างสีเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงตัวตน แล้วก็กิจกรรมก็จะบ่งบอกถึงตัวตัวตนเหมือนกันว่าทำไมถึงแบบเป็นคนแบบนั้น กิจกรรมที่น้องๆจะได้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการที่น้องๆจะหาตัวเองได้ง่ายขึ้นว่าน้องๆชอบอะไร
สมมุติถ้าเราอยากขายของเราก็ TikTok ใช่ไหมถ้าเราขายแล้วเราลงคลิปแล้วมันปังเราก็เนี่ยแค่เนี้ยเราก็ขายของได้แล้ว
ก็หวังว่าจะได้เจอน้องๆใน TikTok นะคะ อยากจะให้น้องๆนำสิ่งที่พวกพี่ให้ในไปในวันนี้เนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็ขอให้น้องๆโชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจไดนะคะ เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นวิทยากรของวันนี้ค่ะ เท้าข้างซ้ายกับรองเท้าข้างขวา ซื้อปะ สมมุติหนูเป็นคนแบบเป็นคนแบบกลุ่มรักโลกอุ้ยเธอฉันจะไม่ใช้พลาสติก ฉันเป็นคนรักโลกมากๆเลย พี่ขายห้าร้อยซื้อไหม
ต่อราคาได้ไหมครับ
ต่อราคาด้วยเหรอ ก็ได้เตรียมหัวข้อการบรรยายเกี่ยวกับเทคนิคการนำเข้าสินค้าจากจีนนะคะ ก็พี่ๆก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้น้องเพื่อเป็นทริคในการสั่งสินค้าเข้ามาค่ะ เราตั้งราคาสินค้าต้นทุนเนี่ยเราเอามา สี่สิบ บาท เราตั้งราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นกำไรเราจะเหลือเท่าไหร่ หกสิบ ถูกไหม อ่าหลังจากที่พี่บรรยายวันนี้ไปใช่ไหมน้องๆก็จะได้รับเป็นเทคนิคการเลือกสินค้านะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเลือกสินค้าเนี่ยเลือกยังไงสองเนี่ยตั้งราคายังไง ควรตั้งยังไงให้ได้กำไรเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เหลือ หกสิบ แหละขายมาจากตรงไหนใครรู้บ้าง ค่าใช้จ่ายต่างๆ อ่า เราจะมีค่าใช้จ่ายทาง marketing เช่น หนูนำสินค้าเข้ามา แต่ว่าเราจะไปขายเราจะโพสต์ขายยังไงให้คนเขาเห็นของเราล่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเจียดค่าใช้จ่ายไปในส่วนของค่า marketing ต่างๆด้วย
สวัสดีครับชื่อเซนครับผมวันนี้ได้รับหน้าที่เป็นวิทยากรนะครับจากบริษัท CTT Logistics ครับผมฝ่ายการตลาดครับผม TikTok นะครับแบ่งออกเป็นสอง part ใหญ่ๆการสร้างช่องตั้งแต่เป็น creator สู่การสร้างรายได้เป็น seller ดีไหมครับผม อ่า ครับผมก็ในหัวข้อของพี่นะครับก็จะเป็น TikTok Creator สู่เอ่อ TikTok Seller นะครับก็เป็นการสร้างตัวตนของเราขึ้นมานะครับแล้วก็ไปจนถึงการสร้างรายได้ครับผมในมุมของพี่สิ่งที่น้องต้องการมีแค่สามอย่างในการทำช่อง TikTok อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวตนของน้องอย่างที่สองนะครับคือความกล้าที่จะแสดงตัวตนของน้องออกมาใน part นี้ก็อยากจะให้น้องๆเขาได้เห็นแล้วก็นำสิ่งที่เห็นอ่ะเป็นกำลังใจให้เขาในการสร้างตัวตนมากกว่า พี่รู้สึกว่าเบ้าหน้าประมาณนี้ถ้าพี่ทำก็เหมือนเนาะเห็นเห็นด้วยปะ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้พี่เสียใจนะเนี่ย
หัวข้อคุณเนี่ยน้องๆให้กระแสตอบรับหัวเราะกันเต็มห้องเลย
ก็จริงๆแล้วน้องๆเขาบ้าจี้ <laughs> เทคนิคการเลือกสินค้าจากจีนมันจะดีกว่าไหมครับถ้าสมมติว่าวันหนึ่งที่น้องมาอยู่จุดๆเนี้ยแล้วน้องเอาตะกร้าคนอื่นมาน้องไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วน้องได้ค่าคอมแต่ถ้าสมมติว่าน้องก้าวเข้ามาข้างหน้าอีกหนึ่งก้าวน้องนำสินค้ามาขายเองแต่ว่าคนทั้งประเทศเนี้ยเอาตะกร้าของน้องไปขายให้โดยที่น้องนำสินค้าเข้ามาการที่น้องนำสินค้าเข้ามาคือน้องได้ต้นทุนถูกละหนึ่งน้องมีตัวตนน้องน่าเชื่อถือสิ่งที่พี่จะบอกก็คือพี่ชอบคนเนี้ยแพงกว่ายี่สิบบาทอ่ะพี่ก็จะซื้อกับคนเนี้ยโครงการนี้เป็นโครงการที่แบบว่าให้ให้น้องๆเขามีรายได้อาจจะแบบบางคนอาจจะเป็นรายได้เสริมบางคนอาจจะเป็นรายได้หลักเลยด้วยซ้ำไม่แน่นะพรุ่งนี้พี่อาจจะแบบเลื่อนเลื่อนฟีดไปอ่ะน้องเขาอาจจะติดเทรนด์อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามพี่ก็แบบภูมิใจที่แบบได้เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งเล็กๆให้น้องๆเขาแล้วครับ
พี่กั๊กนะครับผมเป็น digital marketing ครับผม อันนี้อาจจะเป็นข้อดีของจีนที่คนไทยเนี่ยต้องการเอาของเนี่ยจากจีนเข้ามาขาย เพราะว่าหนึ่งเราสามารถทำกำไรได้ สินค้าจากจีนมันมีคำตอบแล้วครับว่าสินค้าจากจีนเนี่ยก็ยังอยู่ในเทรนด์อยู่ ต้องบอกว่า TikTok ในปีนี้เป็นเทรนด์ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้าสมมุติว่าน้องๆเอาไปต่อยอด ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือเราได้ เพราะว่าทุกวันนี้โลกออนไลน์หรือว่า TikTok เนี่ยมันเข้ามาแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์แล้วก็เป็นสิ่งที่น้องๆเองอ่ะก็จะสามารถพัฒนากับความรู้ที่มีในปัจจุบันได้ คือถ้าน้องทำคลิปวันนี้แล้วน้องดังเลยพรุ่งนี้น้องเปลี่ยนชีวิตแน่นอน อันนี้เป็นสิ่งที่พี่อยากจะบอกว่านี่คือโอกาสของเด็กรุ่นใหม่ แล้วช่องทางมันพร้อมที่จะให้เราไปอยู่ในจุดนั้นอยู่แล้วครับ
พี่อยากจะฝากถึงน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ นอกจากความรู้และก็ความสนุกที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยพี่หวังว่าทักษะความรู้แล้วก็ soft skill ต่างๆ น้องๆจะสามารถนำไปพัฒนาทักษะอาชีพ แล้วก็ต่อยอดในการทำงานอะไรต่างๆของน้องได้ และหวังว่าเราจะได้พบกันในสื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะครับ